สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น กับหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยเครือข่ายศึกษานิเทศ และผู้อำนวยการโรงเรียนหนุนเสริม ของโรงเรียนชุมชนแก้งคำวิทยา แหล่งเรียนรู้ที่ชื่อว่าศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเกษตรแปลงรวมหมู่ที่ หก ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาลูกๆนักเรียนนะคะ ได้มาเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแปลงขนาดใหญ่ที่นี่ซึ่งมีผักหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวพืชเศรษฐกิจนะคะ โดยวันนี้นะเราจะมีวิทยากรคนเก่งของเรานะคะ นั่นก็คือท่านประธานกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงแปลงรวมบ้านโนนสวัสดิ์หมู่ที่หกนะคะ ท่านผู้ใหญ่สมยาค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับ เพราะว่าประโยชน์ของดอกดาวเรืองนะครับ จะมีกลิ่นฉุนนะครับ แล้วก็สามารถไล่แมลงได้ สามารถปลูกได้ทุกอย่างนะครับ ปลูกได้ทุกอย่าง หมวดของพืชผักสวนครัวในด้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันมันจะเป็นวิถีของชุมชน พื้นที่ตรงนี้นะครับ จะมีอยู่ ร้อยตารางวาตรงนี้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นการเริ่มต้นนะครับ ในการเตรียมดินที่จะปลูกผักนะครับ นี่ก็จะมีไถซิ่งนะครับ บ้านเราจะเรียกว่าไถซิ่ง ไถคนจนนะครับ พรวนพรวนดินก่อนครับ ต้องมีการไถนะครับ แล้วก็จะมีการตากดินด้วย ถ้าแดดจะจัดก็ประมาณ สามสี่ วันก็ดำเนินการได้นะครับ
ทำไมต้องตากดินเหรอคะ
สาเหตุที่ต้องตากดินนะครับ เพราะว่าในในดินจะมีเชื้อราจะทำให้การเจริญเติบโตไม่สมบูรณ์ต้องตากดินให้ดินแห้งเป็นการฆ่าเชื้อในตัวครับ ในเมื่อเรา พรวนดินแล้วก็จะใช้คาดนะครับคาดนี้ก็จะ ตีดิน ให้ละเอียดนะครับทำดูนะครับ เราจะปลูกผักบุ้งนะลูก วิธีการปลูก นะครับกรีดร่องนะครับ ต้องห่างนี่เป็นการ ทำร่อง เพื่อที่จะหยอดเมล็ดผักบุ้งนี่
เพราะว่าผักบุ้งมันต้นใหญ่มันต้นงาม
หยอดแบบเลี้ยงเม็ดเลยแม่นบ่ค่ะ
พันธุ์ดีเด้ ก็จะบ่เลี้ยงก็ได้ดอกค่ะ
อันนี้พันธุ์ซุ่มมาจากสารคาม
จากที่ปลูกเสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อไหมคะ
ก็รดน้ำค่ะ วันเว้นวันก็ได้หรือว่าจะทุกวันแต่ไม่ต้องเปียกมาก ถ้าเปียกมากเดี๋ยวเมล็ดมันจะเน่า เราก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ต้นเท่านี้เราก็ถึงจะให้ปุ๋ยเกลือ ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยน้ำตาล ปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ โรยไป อ่า ให้มันต้นแข็งแรงดีก่อน
ปลูกไปแล้วประมาณสามสิบวันเนาะแล้วเราก็จะมาเก็บเกี่ยวกันเนาะ อย่างนี้ใบน้อยๆมันออก เราจะขายเป็นกำค่ะเป็นกำที่ตลาด
กำละกี่บาทเหรอคะ
กำละสิบบาทค่ะ นี่ประมาณเท่านี้หนึ่งกำสิบบาท อ่ะ ลองดูสิ
ก็ในการปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานนะครับ แบ่งปันนะครับก็ขายได้นะครับเป็นรายได้ ต้องกราบขอบพระคุณทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแจ้งคำวิทยาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ประสานงานนะครับ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงเรียนวังสวัสดิ์แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ รวม สิบแปด ไร่ ไปได้นะครับ ก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการนะครับ ที่ติดต่อประสานงานนะครับ ในการขอใช้พื้นที่ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ของวังสวัสดิ์นะครับวังมะพลับ ที่วันนี้นำลูกนักเรียนนะครับ มาเรียนแหล่งเรียนรู้ซึ่งเป็นเครือข่ายหนึ่ง เป็นเครือข่ายหลักของโรงเรียนชุมชนแก้งคำวิทยา หลังจากนี้ก็จะไปนำ นักเรียนไป ฝึกที่โรงเรียนไปใช้ที่โรงเรียนให้เต็มที่ครับ ตามที่ เป็นนักศึกษาอาชีพที่ชุมชนยอมรับครับขอบคุณมากครับ
สำหรับแหล่งเรียนรู้ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง เกษตรแปลงรวมหมู่ที่ หก ตำบลโนนบุรี อำเภอสัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ คุณครูสามารถบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ สอดคล้องกับสาระที่ สี่ การอาชีพมาตรฐานง สี่จุดหนึ่ง เข้าใจมีทักษะที่จำเป็น มีประสบการณ์ เห็นแนวทางในงานอาชีพ ใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาอาชีพ มีคุณธรรม และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพ ขอยกตัวอย่างในระดับชั้น ป สี่ ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง อธิบายความหมายและความสำคัญของอาชีพค่ะ
ที่เราต้องปลูกดอกดาวเรืองไว้เพราะว่าดอกดาวเรืองมีกลิ่นฉุนจะได้ช่วยไล่แมลงค่ะ
ดอกที่นี่ก็ปลูกดอกดาวเรืองมาทุกแปลงไหมลูก
ทุกแปลงค่ะ
อ่าทุกแปลงเลยเนาะ ไหนใครได้อะไรอีก
ค่ะ หลุมพอเพียงสามารถปลูกได้หลายชนิดในหลุมเดียวค่ะ